คลิปนี้นะคะเราจะแนะนำเทคนิควิธีการออกกำลังกายในชื่อท่าว่า jumping alternate lunge นะคะ ซึ่ง ท่านี้จะทำให้ lower body ของเรากระชับได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้เรา burn calorie ได้เยอะมากๆ เพราะว่าในท่านี้เราจะต้องจัมป์ซึ่งการจัมป์มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เกิดการเผาผลาญได้มากขึ้น เพราะว่าหัวใจเราจะต้องสูบฉีดและ หัวใจเราต้องเต้นเร็วกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการออกกำลังกายในท่านี้กันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะเราจะต้อง ออกกำลังกายในชื่อท่าว่า leg lunge ให้ถูกก่อนนะคะ โดยที่เราจะ set up ขากว้างเท่ากับสะโพกแบบนี้ก้าวขาไปด้านหน้า ขาทั้งสองข้างตั้งฉาก 90 องศา หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า ส้นเท้ากดลงนะคะ ขาด้านหลังยกส้นเท้าขึ้นจิกปลายเท้า หายใจออกถีบเท้า แล้วย่อ พอทุกคนทำท่านี้ได้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาจำกันนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการเล่นท่านี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกจัมป์ ย่อขาลงนะคะ จัมป์ ท่านี้จะทำให้ burn แคลอรี่ได้เยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการ cardio ท่านี้ไม่ควรพลาดค่ะ ย่อ ที่สำคัญนะคะ จังหวะที่เราย่อลงมาที่พื้น จะต้องย่อขา เพื่อ support แรงกระแทกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างนะคะ ก้าวขาไปด้านหน้าก่อน แล้วจัมป์